ตอนนี้พามาขึ้นรถ รอนทรีชัยครับเที่ยว 16 นาฬิกาไปโนนสูงครับตอนนี้อยู่บขสครับบขสเก่าเด้อครับ เตรียมตัวมีความครับขึ้นรถ35 บาทครับ นี่ครับบขสเก่านะครับ35 บาทครับ บาท เป็นบขสเก่าด้วยครับ ตอนนี้วันที่29 มีนาคม 68ครับจากบขสเก่าไปโนนสูงครับ35 บาท ออกตรง สุรนารายณ์เอ้ยไม่ใช่ถนนสุรนารีออกถนนสุรนารีขนาด เราไปเลี้ยวซ้าย ออกแม่กิมเฮง แล้วก็ไปออก โรงเรียนเมือง หักขวาไปราชภัฏแต่มันดูหน้าประมาณ มาดูกันครับ แอร์นะครับ เส้นสุรนารีนะครับ สุรนารี เรียกว่าไปบนรถไฟนะครับอารีวิทยาซ้ายมือไป วัดสแกนะตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ร้านค้าร้านรวงครับ ธนาคาร TMB ธนชาติครับ ถนนบรผ่านไปได้เข้าอยู่บนถนนสุรนารีนะครับ ผ่านตลาดแม่กิมเฮง แม่กิมเฮงนะครับซ้ายมือวัดสแก วัดสแกนะครับ แม่กิมเฮงครับ เชมวยพิธี ข้างหน้าในถนนราชดำเนิน ครับงานยาโมอยู่นู่นครับ นี่ เส้นงาน ดำเนินข้างหน้าก็เป็นโรงเรียน เป็นไอทีขวามือก็เป็นโรงเรียนซ้ายมือไป มิตรภาพนะครับแต่เราจะเลี้ยวขวามือมิตรภาพไปทางโรงเรียนเมือง ลวกเขียวๆนะ ขวามือในวัดพยับ ซ้ายมือจะไปทางเทอร์มินอลไม่ไปนะครับไม่ไปเทอร์มินอลนะครับ เราก็จะไป นี่เขียวๆนะครับ จะรอแป๊บนึง เรียนเมืองครับ ข้างหน้าคือนั่นคือไอที่ ถนนนี้ก็ถนน ทางตรงไปเนี่ยจะไป จักราชนะครับไปบุรีรัมย์ได้แต่เรา จะเลี้ยวซ้ายตรงประตูน้ำนะครับประตูน้ำครับ มันจะมีรถขึ้นครับ ตรงเรียนเมืองครับรอ คนขึ้นครับ ตอนนี้เป็นอาชีวะนะครับ อาชีวศึกษานครราชสีมาอสนนะครับ ปูน้ำ ผ่านโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมานะครับโรงเรียนอนุบาล ตรงนี้ปั๊บก็จะกลายเป็นโรงเรียน สุรนารีนะครับวิทยา สุรนารีวิทยา ไป ที่ศาลเจ้าพ่อช้างเผือก ซ้ายมือก็จะไป โรงพยาบาลมหาราช แต่เราไม่ไปนะครับ โรงพยาบาลมหาราชด้วยครับ ไปเรื่อยๆครับ จะรับคนตรงวัดสามัคคีข้างหน้า ผ่านประตูคนละแสน ครับบริเวณนี้เรียกประตูน้ำนะครับ ตอนนี้เรียกประตูน้ำ จุดขึ้นตรงวัดสามัคคีครับ จุดขึ้น นี่คนขึ้น เลี้ยวซ้ายนะครับตรงประตูน้ำตอนนี้เรียกแยกประตูน้ำสามแยกประตูน้ำครับ จะไปผ่านกรมทางราชภัฏครับ ถนนเฉลิมพระเกียรตินี่ก็เลยสุรนารายณ์นะครับชื่อถนนสุรนารายณ์ ซ้ายมือคือกรมทาง สำนักงานทางหลวงที่10นี่ก็เป็นมหาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ มีรถมีคนขึ้นครับตรงลานเรือจ้างตรงเรือจ้าง เป็นนักศึกษาขึ้นครับ นี่ก็เป็นวัดมหาวิทยาลัยนครราชสีมาครับ บ้านเกาะ บ้านเกาะ ไปบ้านเกาะ ก็ ก็ถึง แยกเจ้าหอนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ขวาไปทาง ขอนแก่นนะครับ โอ้มีการสองทางอยู่ นี่อยู่บนถนน ต่อไปจะเลี้ยวขวาครับ ถ้าตรงไปจะไปโนนไทยไปเพชรบูรณ์ เข้าไปทางขอนแก่น อันนี้มิตรภาพ ผ่านโรงเรียนเจ้าหอครับ แล้วก็ วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับไปทางพิมาย 22 กิโลครับไปเลยครับ แยกดอนหวายนะครับแยกดอนหวาย ปั๊มปตท.ตรงไปพิมายครับแยกดอนหวาย แยกดอนหวายไปโนนสูงครับสูงบ้านขามนะครับ ถึงแยกดอนหวายเราจะ ซ้าย เหลือ9 โลครับ ใช้งาน ขจรครับ ไปครับ ก็วิ่งครับจากโนนสูงครับ ตามมาเลยครับ วิ่งผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านบ้านดอนหวาย บ้านใหม่กอเนาะอันนี้ก็เข้าบ้านใหม่กอแล้วมั้ง ครับ รีสอร์ท บ้านดิน รีสอร์ท ซ้ายมือคือโรงเรียน บ้านใหม่ครับ บูราพัฒนาใช่ไหม ครับ เป็นบ้านใหม่บูรพัฒนา ผ่านเทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลใหม่ เข้าไปตรงนี้ก็เป็น บ้านมันม่วง เข้าไปที่นี่ อันนี้ค่าเข้าตำบ้านใหม่กลอ ตำบลใหม่ตลับครับอันนี้ ของบ้านตำบล บ้านใหม่ ครับถนนดีครับ สองตัวสองทาง เรื่อยครับ กี่บ้านใหม่ กอ ซ้ายมือนี่คือบึงกอนะครับ บึงกลอ บึงกลอน้ำเต็มเปี่ยมเลยครับ ต่อไปก็เป็นบ้าน ซ้ายมือบ้านสี่เหลี่ยมนะครับบ้านสี่เหลี่ยม ขวามือกับบ้านน้องสโน บ้านน้องสโน ตรงนี้เขาเรียกบ้านหัวถนน ติดถนนเรียกบ้านหัวถนน บ้านสี่เหลี่ยมครับปตท.บ้าน สี่เหลี่ยมครับปตท.ข้างก็มี ป้ายบ้านสี่เหลี่ยมอีกอันนี้ก็มีสองอัน แต่บ้านสี่เหลี่ยมเข้าไป ครับ ขวามือผมก็เป็นสหกรณ์ การเกษตร โนนสูง เกษตรโนนสูงจำกัด อันนี้ก็บ้านโนนสูงพัฒนาสโนเข้าไปอีกทางหนึ่ง ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาล ครับ อารีแฟชั่น มีคอกวัวสวยๆครับ แสงอารีสอร์ท พาวเวอร์มาร์ท เดี๋ยวเนื้อหอมตามสั่งอร่อยครับร้าน ซ้ายมือ โรงพยาบาล โนนสูงนะครับ ก่อนเข้าโรงพยาบาลจะเห็น เซเว่น ดาวแล้วก็เป็นโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ เจอไฟแดง แยกไฟพาด โรงพยาบาลโนนสูง นี่ศูนย์รักษาสัตว์ แฮงเอามันคืออะไร ยังแปลไม่ออกเลย นี่ทางไฟฟ้าไปบ้านบัวบ้านขาม แต่รถไม่ไปนะครับรถไปทางตรงไปอยู่หอนาฬิกาข้างหอนาฬิกาครับ นี่สเต็กลุงอ้วนนะครับตรงนี้เรียกบ้านโนนาชุมชนบ้านโนนา เราก็ที่หัว ธุรกิจการเคหะครับ นี่ก็ LT Studio ครับ ที่เมซอนสูง ผมนะครับ ข้างหน้าเป็นบิ๊กซี ผมเคยที่ขายของครับ บิ๊กซีโนนสูงครับ ไป KFC นะ โรงเรียนศรีประดิษฐ์วิทยา ทางไปโนนสูงธานีเทศบาลไป ตัวอำเภอก็ได้ มันจะเป็นวงเวียนวงกลมอะไรประมาณนี้วงเวียน ชนหากันนะ นี่ก็เป็นคลินิกหมอจำรัน ครับ เป็นโรงจำนำสถานีดับเพลิงเทศบาลโนนสูงครับ เป็น สวนการเกษตรเป็นตลาดสด เช้าเย็น มี ปังข้าวแดงมีสิ่งเทพ ตัวตลาดตลาดใหม่ใจกลางตลาด ลงแล้วครับถึงแยกหอนาฬิกาครับ นี่ก็จอดแล้วครับนี่หอนาฬิกาครับทางเลี้ยวไฟผมก็ลงรถไฟแล้วครับ ผมก็ลงรถไฟแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับค่า35 บาท ไปต่อไปบางแห่งก็25 บาทนะครับขอบคุณครับบนรถแอร์นะครับ ขอบคุณครับ รถไฟครับครับครับเจ้าดิมท่านใช้